สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 25 มกราคม 66 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับรอบเช้าตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 เนาะ 10 11 12 14 15 18 19 40 41 42 45 46 47 49 142 542 246 224 457 นะ นี่นะที่เราจับให้นะคะ 1 กับ 4 2 กับ 5 นี่ 2 2 4 เนาะ ถ้าเราจับไม่ผิดนะ 294 542 นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปบ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9 40 41 42 46 47 49 90 91 92 94 96 97 649 92 64 75 242 462 จับคู่ก็ 4774 6776 7997 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เรากลัวมันจะมานี่ลักษณะนี้นี่ 42 เช้ากับบ่าย 4 มาเหมือนกันเด้อ 41 42 46 4 49 47 49 นะคะ 48 ด้วยนี่ 41 42 46 48 45 49 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะถ้าจับไม่ผิดนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ 4 มาเช้ามาบ่ายเด้อ